ฮั่นมาแล้วฮั่นมาแล้ว งั้นเราก็ไม่ต้องเสีย40 บาทแล้วเราสนุกได้อย่างนั้น อ่ะงั้นเดี๋ยวเราซาวเสียงก่อน ขอเสียงกรี๊ดต้อนรับพี่ฮั่นหน่อยครับ โอ้โห วันนี้เนี่ยฮั่นบอกผมว่า ใส่กางเกงมาฟิตสุดๆใครอยากชมพี่ฮั่นแบบใกล้ๆมาตรงนี้ มาที่หน้าเวที แต่อย่ามาบังผู้ใหญ่ของเรา ขอเสียงกรี๊ดต้อนรับฮั่นเดอะสตาร์หน่อยครับ ผู้ชายกรี๊ดแรงกว่าผู้หญิงอีกอ่ะ มันคืออะไร อยากเข้าใจจัง โอ้แฟนคลับฮั่นเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย ขอดูป้ายไฟฮั่นหน่อยครับ ขอดูป้ายไฟฮั่นหน่อยครับ โอ้โห โอ้โห น่ารักมากเลย ฮั่นชื่อจริงว่าอะไรครับ อะไรนะครับ อิสริยะถูกต้องปรบมือให้ความเก่งกาจของตัวเองหน่อยครับ ผมชอบป้ายไฟมากเลยมันดูดี มันดูมีพลัง แล้วก็มันดูเหมือนกับครอบครัวเดียวกันนะครับ อบอุ่น แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องฮั่นด้วย ผมเชื่อว่าฮั่นมาเห็นแบบนี้โอ้โห แฟนคลับมาขนาดนี้นะครับ รับรองว่ารักรักตายเลย และยิ่งมารักกันบนเวทีที่เดอะพาซิโอมอลล์ด้วย รับรองว่าฮั่นจำไปจนวันตาย แฟนคลับฮั่นอย่าลืมนะครับ วันนี้ไปลงกระทู้ไปลงอะไรอย่าลืมลงข่าวด้วยว่าฮั่นมาเดอะพาซิโอมอลล์เขาเปิดโซนปีใหม่แล้ว มีอะไรมากมายเต็มไปหมดเลย ถูกไหมครับ อยากเจอฮั่นหรือยัง ขอเสียงกรี๊ดอีกครั้งหนึงครับผม